คำเตือนสำหรับเลขเด่นเลขดับสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ได้ในคลิปได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติจากผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมาซึ่งผู้จัดทำก็ไม่ทราบว่าสูตรต่างๆจะเดินดีต่อไปหรือไม่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและไม่สนับสนุนในการเล่นการพน,นันนอกจากซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นสวัสดีครับ เพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่านผมทำเลขดับนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคลขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถามสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางกันก่อนนะครับแต่ละแถวจะเป็นผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลของแต่ละง,งวดนะครับโดย6แถวแรกเป็นรางวัลที่1ต่อไปแถวที่ 7- ถึงแถวทีจะเป็นเลขท้าย3ตัวโดยเรานำจะนำเลขท้าย3ตัวมาเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก สังเกตว่า318จะน้อยกว่า589 589จะน้อยกว่า7 2 3 723จะน้อยกว่า870จะเรียงกันจากค่ามากค่าน้อยไปหามากนะครับต่อไปแถวที่19และแถว20 20เป็นเลขท้าย2ตัวต่อไปแถวนี้จะเป็นแถวเป็นเลขดับที่เกือซึ่งเป็นผลรวมจากตัวเลขแต่และแถวตามสูตรที่หามาได้นะครับ เมื่อได้และเมื่อได้ค่าผลรวมแล้วจะนำเลขท้ายของผลรวมมาเป็นเลขดับของงวดต่อไปนะครับส่วนแถวนี้จะเป็นเป็นงวดที่เราจะเช็คว่าเลขที่เราให้นั้นดับจริงหรือเปล่าโดยเช่นถ้าเราจะเช็คว่าวันที่16เดือน3นี้ เลขท้ายสเลขท้ายสองตัวคือห้าเก้าอ้ยเลขเลขข้างบนวันที่หนึ่งออกห้าเก้าจะดับจริงไหมแล้วก็นําเลขตรงนี้มาใส่ช่องนี้นะครับแล้วตรวจช็คดูว่าเลขหกเนี่ยจะใช้เลขดับตามหลักที่เราจะแสดงให้ท่านเห็นนะครับส่วนถ้าเป็นข้างดับล่างเราก็จะนําช่องสิบเก้ายี่สิบมาใส่ตรงนี้แทน สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขดับปากกลักสิบล่างสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่1 6กุมภาพันธ์ส5 6 7าหำหรับคลิปนี้จะมีด้วยกัน3ส,สูตรก็จะได้เลขดับ3เลขแต่ละสูตรดับมาแล้ว59งวดติดต่อกันมาเริ่มกันเลยนะครับเริ่มจากสูตรที่1ใช้แถวที่3บวกกัน2ครั้งบวกด้วยแถวที่6บวกด้วยแถวที่13และบวกด้วยแถวที่19ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ ก็จะได้เลขดับปากหลัก10ล่างมาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับเริ่มจากงวดวันที่1กันยายน2564ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่16สิงหาคม2564 6บวก6เป็น12 12บวก0เป็น12 12บวกสเป็น16 16กบวกสเป็น18ก็จะได้เลขดัแปเลขท้าย2ตัวล่างงวดวันที่1กันยายนสองพร้อยหกออก7จ็ดไม่ตรงกับ7ดับปักหลักสิบล่างเป็นงวดที่1ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเ,เสียเวลาสำหรับงวดอื่นๆเพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออกสองตัวล่าง0ูได้เลขดับหนึ่งหก็ไม่ตรงกับ0ูนดับปากกลัก10ล่างเป็นงวดที่59ติดต่อกันมาดูกันครับว่าสูตรที่หนึ่งนี้เราจะได้เลขดับปากหลัก10ล่างงวดวันที่16กุมภาพันธ์2567ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่1กุมภาพันธ์2567 7บวก7เป็น14 14บวก3เป็น17 17บวก5เป็น22 22บวก0เป็น22ก็จะได้เลขดับ2ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่2ใช้แถวที่1บวกด้วยแถวที่4บวกด้วยแถวที่10และบวกด้วยแถวที่ 18- บสองครั้งได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับฝากหลักสิบล่างมาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับเริ่มจากงวดวันที่1กันยายน2564ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่16สิงหาคม2564 0บวกเเป็น7ด 7บวก3เป็น10 10บวก6เป็น16 16บวก6เป็น22ก็จะได้เลขดับ2เลขท้าย2ตัวล่างงวดวันที่1กันยายน2564ออก7 9 2ไม่ตรงกับ7ดับปักหลัก10ล่างเป็นงวดที่1ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเ,เสียเวลาสำหรับงวดอื่นๆ เพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออกสองตัวล่าง0ูนย์ได้เลขดับ6 6ก็ไม่ตรงกับ0นดับปากหลักสิบล่างเป็นงวดที่59ติดต่อกันมาดูกันครับว่าสูตรที่สองนี้เราจะได้เลขดับปากหลักสิบล่างงวดวันที่16กุมภาพันธ์2567ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่1กุมภาพันธ25์2,567 6บวก0เป็น6 6บวก5เป็น11 11บวก3เป็น14 14บวก3เป็น17ก็จะได้เลขดับ7ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่3ใช้แถวที่3บวกด้วยแถวที่8บวกด้วยแถวที่14และบวกด้วยแถวที่16 2สองครั้งได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับปากหลัก10ล้านมาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับเริ่มจากงวดวันที่1กันยายน2564ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่16สิงหาคม2,564 6 บวก6เป็น12 12บวก2เป็น14 14บวก6เป็น20 20บวก6เป็น26ก็จะได้เลขดับ6เลขท้าย2ตัวล่างงวดวันที่1กันยายน2564ออก7 9 6ไม่ตรงกับ7ดับปักหลัก10ล่างเป็นงวดที่1ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนเพื่อนดูนะครับ จะได้ไม่ทําให้เพื่อนเเสียเวลาสําหรับงวดอื่นๆเพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลเช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออก2ตัวล่าง0ูย์ได้เลขดับ 5, 5้หก็ไม่ตรงกับ0ูนับปักหลักสิบล่างเป็นงวดที่59ติดต่อกันมาดูกันครับว่าสูตรที่3นี้เราจะได้เลขดับปักหลักสิบล่างงวดวันที่16กุมภาพันธ์2567 ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ7บวก5เป็น12 12บวกเเป็น21 21บเวก9เป็น30 30บวกเเป็น39ก็จะได้เลขดับ9ถ้าชอบก็แคบหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับสำหรับคลิปต่อไปเป็นคลิปเลขเด็ดประกาหน่วยล่างก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สำหรับท่านที่สนใจซื้อประกันภัยรถยนต์แบบผ่อนเงินสด0% 10เดือนโดยไม่เสียดอกเบี้ยไม่ต้องใช้บัตรเครดิตใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียวแต่มีส่วนลดพิเศษด้วยนะครับซึ่งบางที่จะไม่มีส่วนลดและโดยชำระผ่านบริษัทโดยตรง <c oughs> ก็เข้าไปเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับโดยไลน์ i อของผมนะครับ ad ห hlvru มีแอดนำหน้าด้วยนะครับหรือจะสแกน QR Code คเพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับแล้วถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับหรือจะติดต่อผมโดยตรงกฤษณพงษ์โทร092 273 9598ขอบคุณครับและเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อๆไป ก็ให้เพิ่มผมไม่เป็นเพื่อนไม่บุหรายเลยนะครับเพราะว่าถ้าผมลงคลิปใหม่ๆผมจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนซ้บนะครับโดยรลย์ไอดของผมนะครับ ad แ cx w qb มี ad นำหน้าด้วยนะครับหรือจะสแกน qr code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับแล้วถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้ใคลิปวิดีโอนี้นะก็ได้นะครับปกติในแต่และงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ16คลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่างเลขเด่นปักหลักสิบล่างเลขเด่นสองตัวล่างปักหลักหน่วยบนปักหลักสิบบนปักหลักร้อยบนปักสองตัวบนแล้วก็สามตัวบนแล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่างปักหลักสิบล่างสองตัวล่างปักหลักหน่วยบนปักหลักสิบบนหลักร้อยบนสองตัวบนแล้วก็เลขดับสามตัวบนถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆแล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปเพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับสุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ